ผมเดินดุมดุมดาวส่งเดช มองเห็นปิงเกต จำได้ ปิงเกต
เสด็จพี่ทัศนัย นี่รู้ได้ยังไงว่าหม่อมฉันปิ่นเกตอยู่ที่นี่
นี่ ปิงเกต พี่จะเอาเป็นว่าพี่จะลืมเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดและเธอยอมกลับแผ่นดินไปกับพี่เราจะได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข
ไม่เพคะ เสด็จพี่ก็รู้ว่าหม่อมฉันคือเมียของธนู และเหตุไฉนจึงไม่เลิกล้มความตั้งใจและกลับแผ่นดินของเสด็จพี่ไปซะ
ผมเดินดุมดุม ดาวส่งเดช มองเห็นปิงเกตจำได้ บอกหน่อยน้องหนู ไอ้หนูอยู่ไหน วันนี้จะไล่ตามล่าไอ้หนูอยู่ไหน
ไม่เคยความในเกี่ยวกับธนู เพราะกลัวจะรู้ เรื่องราวถอยไปให้ไกล จะไม่บอกกล่าว อย่ามารบเราชะลา
ฟังคำน้องนางและคงอยู่ห่างไอ้หนู ไม่มัวยืนอู้ทำไม เธอไม่ควรคู่ไปอยู่กับใครสมควรรักใครกับข้า ไม่มัวลีลาละลังละลังฉุดนางกับวังวิวา ไปกับพี่ปิงเกต
และไม่เห็นปอดจากคนดูแลปิ่นเกต
อย่างนี้ดิ
ธนูก็ไม่อยู่ทัศนัยจึงฉวยโอกาสนี้ฉุดกระชากลาก ดึงปิ่นเกตออกจากสำนักหวังไปแต่งงาน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นย้อนมาอย่างเนิ่น
ปิ่นเกต
ผู้เป็นพี่ชายกำชับนักกำชับหนาว่าให้มาช่วยปิ่นเกตกับธนูให้รอดพ้นจากทัศนัยให้จงได้
ปิ่นเกต
ถ้าทำไม่ได้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องขาดกัน
อย่าหนีนะปิงเกต อย่าดื้อด้านหน่อยเลยนะ
แล้วระหว่างทาง เนิ่นกับทัศนัยและปิ่นเกตก็มาพบกัน
นั่น มาขวางทางฉันต้องการอะไรกัน เธอก็ได้ธนูไปแล้วฉันก็ได้ปิงเกตมันก็สมควรดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ระหว่างฉันกับพี่ธนูเป็นได้แค่พี่ชายกับน้องสาวเพราะฉะนั้น ฉันจะช่วยพี่ธนูสมหวัง ส่งปิ่นเกตมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะช่วยปิ่นเกต
มาถึงขนาดนี้นะฉันไม่ยอมแล้วก็ถ้าเธอคิดว่าเธอมีดีแล้วก็เข้ามา
ก็ลองดู
แม้จะเป็นหญิงแต่ก็ไม่กลัวความตายเพราะยังไงก็เป็นน้องสาวของครูดาบ การต่อสู้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเกิดขึ้น ทัศนัยนั้นไม่ยี่ละอยู่แล้วเพราะตนเองเป็นผู้ชาย ยังไงก็ถือว่ามีกำลังที่เหนือกว่า
เข้ามา
ถึงเนิ่นจะทำยังไงแต่ก็เหมือนกับทัศนัยไม่มีความสะทกสะท้านแต่พอบ่อยๆเข้าก็มีความรู้สึก
ได้แค่นี้งั้นเหรอถอยไป
และเมื่อเนิ่นจะพาปิ่นเกตหนีแต่ก็ไม่รอดน้ำมือของทัศนัยอยู่ดีทั้งสองเข้า ต่อสู้กันอุตรุดปิ่นเกตยืนดึงก้นหาทางที่จะเข้าช่วยเหลือผลักไม่ไป ใช้ตีทีบเข้าให้กระเด็นไป ดูสิสองหญิงหนึ่งชายจะเกิดอะไรขึ้น จะรอดหรือไม่รอดยังไม่รอดอยู่ดี ถึงจะเป็นชายก็อ่อนล้าได้ เพราะเนิ่นนั้นต่อสู้อย่างสุดชีวิต จากคำสั่งของผู้เป็นพี่ชาย ที่บังคับให้มาช่วยเหลือปิ่นเกตให้จงได้แต่พอจะไป ทัศนัยก็คว้ามือของ แล้วในที่สุด แรงหญิงหรือจะสู้แรงชายได้ เนิน เริ่ม